สวัสดีจ้า วันนี้สิพามาเก็บบักเขือ บักเขือหลายต้องเก็บไปใช้ อุ๊ย เบิ่งหน้าแหน่ล่ะ มันมีแต่สิวแท้ สิว สิวสาวจ้า สิวสาว เก็บบักเขือกัน บักเขือหลายหลาย นี่ จ้า มะเขือ ป่าบักเขือ ทั้งรกทั้งคัน กว่าสิเก็บได้ อันนี้ มะเขือยาว เป็นตาแซ่บบ่ จ้า มะเขือยาวเรา เอาไปปิ้งกิน บักเขืออันนี้เราก็สิ ไปเฮ็ดแกงไตปลาจ้ะ หลายคัก ลดต้นทุน เราบ่ต้องไปซื้อนำตลาดเนาะจ้ะ อั่น อยู่ตลาดเขาเจ้าก็สิ อาจจะปลูกสวนใหญ่อาจจะฉีดยา แต่ว่าอันนี้ปลอดสาร ปลอดสาร เพราะว่าแม่ปลูกเองนะจ๊ะ นี่ เบิ่ง สิเอาให้เบิ่งปลอดสารบ่ปลอดสารจ้ะ เพี้ย มีฮอด มันเป็นคล้ายคล้ายมันแตก ดากมันแตก มีฮอดบักพริก อันนี้บักพริก หมุนป่าบักพริกกับป่าบักเขือแล้วบัดนี้ แม่สิไปเก็บหยังอะ ข้อยเก็บบักเขือเด้อนี่
โอ้ พริกก็ได้แท้
หมุนเข้าไปก็คันเว้ยแม่ อันนี้เป็นบักเขือ ไปกินกับป่นจ้ะ อันนี้ บักเขืออิหยังบุ หมุนได้บานหมุนหมุนป้าบักเขือ นี่เราเขียนบักเขือใหญ่ มะเขือใหญ่ โอ้ หน่วยนี้คือปลอดสารคักแท้เนี่ย กินได้บ่ล่ะนี่ มันก็แตกแม่ มะเขือนะ
แสงงาม
เป็นญ้อนเราบ่รดน้ำมันบ่ ปลอดสารคัก น้ำก็บ่ได้รด ปลูกถิ้มไว้ซื่อซื่อ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ อิหยังก็บ่ได้ใส่ นี่ เขืออ่อน หมุนไปหมุนไป เออเออ ใส่ถุง พี่ได้เต็มถุงแล้ว เก็บคราวเดียว เราต้องส่องหาดีดีแบบ ต้องตาดีดีเนาะจ้ะ ก็ซั้นบ่เห็นหน่วยมัน เพราะว่าหน่วยมันอยู่ข้างล่าง ข้อยยังเด็กน้อยอยู่ ข้อยตาดี ข้อยส่องเห็นอยู่ ไสล่ะ พี่ ส่องหานำเหง้าเอา โอ้ย สิวก็ได้ จะมาขึ้นอยู่ปาก หาเก็บนำใต้ต้นบักเขือ บ่แม่นสิไปต่อยกินคือเขาเจ้าว่าบ่ฮึ นี่จ้า เก็บเอา เก็บเอา อุ้ย ดึงแรงโพด อย่าให้แม่เห็นแม่เลาสิด่า เราต้องเด็ดถิ้ม เอ้ย นี่จักหน่อยเราก็เก็บบักแข้งนำ มะแข้ง มะแว้ง แม่นบ่ภาษาไทย อยากตั้งกล้องจังไดเนาะ ตั้ง โอ้หนักหนัก วางไว้ก่อน นี่เป็นบักเขือลาย มะเขือ ลาย เมื่อกี้แม่หดผัก แม่คือมีน้ำ ปิ่มมันสูบไว้บ่ เราดูหดคัก เราเอาบัวหิวมาหดเอา นี่นี่นี่เห็นแล้ว นี่ เสร็จแล้ว อ้าวมะเขือมันก็บ่เข้ากล่องล่ะ นี่ โอ้หน่วยบักใหญ่เลยนี่ นี่จ้านี่นี่นี่ เก็บจนว่าอัน มือเลยอะ มือข่อยเปลี่ยนสีแล้ว บ่มีแนวตัดได้ดึงเอารถ เก็บแบบชำนาญ เต็มถุงแนวจ้า เดี๋ยว หาเล็มกันมัน โอ้โห นี่บักใหญ่เพีย ตาดีได้ เสร็จไป อืม อุ้ยบักเขือปลอดสาร เดี๋ยวละ เอา นี่กล่องเห็นบ่ อันนี้เป็นบานหมด มีหมดเขาไปอยู่ในหัน เอาตรง
พริกก็ตัวผู้
มุนเขาไปเก็บจ้า นี่ เอ้ยโอ้ย ดึงบ่ออก มึงเนี่ยหน่วยก็ได้ เอาให้จังเลยอ่ะ เก็บเลย อืม อืม โอ้ย ผมข่อยเสียทรงเลย หาแนมอีกอะ เห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้ให้ต้องย่างเข้าไป อยู่ในดงมะเขือ นี่ ป้ามะเขือ ใส่ล่ะ เอา ไม่ว่างหันไปใส่วะ ซองเบิ่งอยู่ข้างนอกคือเห็นอยู่ เจียเข้ามาล่ะคือบ่เห็น โอ้นี่เด้ หลี่อยู่ หาอีกก่อน มุดมุดมุด เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว สองหน่วย โอ้ย ไม่ใช่ข่อยลงทุนค่ะวงเนี้ยข่อยเก็บบักเขือ เออ คัน เพียแล้วยางน้ำมาหดบักพริก นี่เด้ หนึ่งลูก ได้แล้วได้แล้ว มือออกไปมือออกไป ยังอยากแน่จักหน่อย โอ้ คันคักละบัดนี้ แฮะ
กูเลาะไปเก็บปลาตอนนั้นแล้วฝน
เอาอย่างอะ เออ ได้ได้ แม่บอกไปเก็บผักอีตู้แน่ เดี๋ยวค่อย
ตัดลูกตา
เก็บบักเขือก่อน ถ้าเดี๋ยวมาก็เห็นอยู่ปะท่า ผู้เก็บแบบว่าเห็น
มันสิหกขึ้นอีกหาก็ได้ เอาฝนเด้ฝนตกฝนตก สองฝนหนึ่งได้เดินหัวว่าหดปลา
อันนี้บักพริกจ้า พริก โอ้ยดกครับ แม่ได้ซีน้ำมักมันอยู่บ่นี่
หืม
ได้ซีน้ำมักอีกอยู่บ่
อืม บ่ได้หดใบหดแต่เงา
มาเที่ยวข่อยย่างมาแล้วข่อยเห็นหน่วยบักเขือ พูน เก็บเบิดนี้ก็ได้หลายอยู่ ได้มาหนึ่งหน่วย ถ้าเราย่างสามรอบเราก็สิได้อีกทุกรอบเด้นี่ เพราะว่ามันดีอยู่ มะเขือมันมักหลี ต้นบักพริกป้าดเพีย ต้นพริกแล้วเนี่ยล่ะ มาดกคักแท้ ต้นบักใหญ่นึงด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมากอันนี้ ผู้ใดเคยกินนะจ๊ะนี่หมากอันนี้ เขาเอิ้นหมากอิหยังวะ หมากขี้ริ้ว นี่ หน่วยมันสีเหลืองๆแหม บ้านข่อยเอิ้นหมากขี้ริ้วเด้ หมากพระอ้อมบ่ เขาเจ้าเอิ้นหมากอิหยังวะ เอาห้อยอิหยังกินมันนะ เนี่ย ห้อยอิหยังกินมันดูนี่เดี๋ยว โอ้ย เสียดายจังไม่ได้กินเลย ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยน่ะเคยกินอยู่เด้ เคยไปหาเก็บมากินมันบ่มีอันขนมเนาะ กินแต่ไข่ขี้เกียจเราก็มาเก็บหมากอันนี้ล่ะกิน นี่ อันนี้มันบ่ทันสุกปานใดกินได้บ่วะ มันตะเบียบ่ฮะ แซ่บอยู่เด้ อืม หวานหวาน คือสิบ่เบียดอกเนาะ <laughs> กินไปแล้ว อันนี้มันยังดิบอยู่ เฮ้ยนี่เดี๋ยว โอ้ยมันหอยอหย่างอ่ะกินไปแล้วอ่ะ อุ้ย นี่หอดหูหนู แม่นหูหนู แม่นหูหนูบ่ เดี๋ยว โอ้ยไปหาเก็บผักอีตู่กันนั่นสิคำ ข้าแต่เว้าข้าแต่ทายอยู่ว่าซั่น อยากเก็บบักพริกอ่ะ โอ้ มาแข้ง คือโดกแท้ เพีย มีแต่พวงใหญ่ๆอ่ะ เนี่ย เก็บไปขาย เก็บไปขาย ถุงละสิบบาท ต่อไปสิเป็นภารกิจ ตัดผักอีตูจ้ะ เดี๋ยวเอาบักเขือใส่ไว้กัน มันบ่เห็นว่ะ ไม่ต้องเอาไปวางใส่ อืม เอามันตั้งจ้ะ บ่ได้บ่ได้ นี่ เฮียลุงหนีก็ล่ะ มันไม่ได้ เดี๋ยวขอเทบักเขือก่อนแป๊บนึง อุ้ยได้เต็มกระตา นี่
อัน ตัวนี้คือตัวคน มันก็
โอ้เบิดสุตัว ไม่ได้ดอก หามุมใหม่ก่อน นี่ <laughs> เก็บผักอีตูจ้ะ ข่อยไปซื้อมาว่างหันนี่แม่ เศร้าบาท แม่เอาน้ำอิหยังมาหดมันนี่
มา
เอาเราข่อยเก็บไปมันสิบ่เหม็นบ่
เส้นน้ำ
เอา แม่อย่าเฝ้าหดเดี๋ยวบ่ซั่นนะ
เก็บเป็นเก็บเป็นน้ำ
ข่อยว่าอยู่มันก็กินแปลกๆว่ะ เอาน้ำหมักมาหด
มันเค็มนะว่าล้างถือว่า อืม
เก็บผักอีตูจ้า อันนี้ตัดผักอีตู ไปไว้ใส่ ข้าวปุ้น แม่เราเอาน้ำหมักมาหดมัน เป็นหอมหอม หอมน้ำหมัก งามค่ะผักอีตูกันนะ
โอ้มา
ฮะ
เขาเจ้ามาเอาผ้า
พาอยู่ในกระเป๋านั่นเด้อ
กระเป๋าใส่
กระเป๋าเงินน่ะอยู่ซ่องทั้งข้างซ่องน้อยๆ
จักบาท
ไม่ว่าเท่าใดสามพันบ่ สามพัน คือบ่โทรมาวะ ผักคุณตู่ ผักคุณตู่ นะคะ หนีบเอาหนีบเอาได้หลายหลาย แป๊บเดียว ปลูกผักเอง ไม่ใช้สารเคมีใช้แต่ปุ๋ยหมักนะคะ ลดต้นทุนจ้ะ เราบ่ต้องไปซื้อ ปลูกเองใช้เอง ซุมใบมันดำๆนี่มันสิตายอยู่บ่วะแม่ มีฮอดหญ้า โอ้ย เต็มถุงแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาไปตัดอีกหม้องหนึ่ง แม่บอกว่ามาติดตัดนี้แน่ว่าซั่น มันเป็นดอกแล้ว นี่ มันเป็นดอกเราต้องตัดออกคันซั้นมันสิ บ่ใหญ่มันสิเฒ่าตาย เดี๋ยวค่อยหาหม้องวางก่อน นี่ก็ได้อยู่มั้ง หนีบหนีบเอาโลด เอาโทรศัพท์ไปอยู่จั่งซี้ เลือกเอาเด้อจ้ะ อันนี้มันมีทั้งผักทั้งหญ้า เราก็เลือกเอา เอาแต่ผักเอาหญ้าถิ่ม เอาเอา อืม หมดแล้ว หมองนี้เบิดแล้วเราก็ไปหาหม้องใหม่